ขนมจีนสะระแหน่ผักวันนี้มีสะระแหน่อย่างเดียวค่ะ อืม อืมอืมอืม อืม รักษาเวลานะจ๊ะ ให้อาหารเฉพาะตอนเช้า เธอมาเยี่ยมเขาแรง เธอก็ไม่ได้กินเด้อ อืม บ่ไม่ให้กินพร้อม มันสิยาม บอกกับนกได้คู่มือนี่ <laughs> อืม อืม อืมแซ่บ นัว อุ่น อืม ตื่นเช้ามาจะให้อาหารเขา ตอนเช้าค่ะ เป็นหมูสับค่ะ นั่นแหละมองมันกวยตุนเต้นตุนเต้นเนี่ย อันก็สิเห็นเงานก นั่น อันนั้นนั่นละนั่นละอันนั้นคือนกค่ะนั่น ง้อยตัวปวดเนี่ย ค่ะ ให้ครั้งเดียวแค่ตอนเช้า ส่วนพ่อซ้ำ ให้ครั้งเดียวตอนเย็นเองสินะ ค่ะ วันนี้ไลฟ์ไปหนึ่งรอบ ไลฟ์ไปหนึ่งรอบห่อปอเปี๊ยะ พรุ่งนี้จะลงคลิปวิธีห่อครั้งเดียวเลยนะคะ แล้วก็ทอด มื้ออื่นสิพากินปอเปี๊ยะ มื้อนี้พากินข้าวปุ้น มื้ออื่นสิพากินปอเปี๊ยะ <laughs> ค่ะ บินนี้ล่ะ ใช่แน่ปลูกเองค่ะ จากสวน อืม ยุ่งขึ้นหรือมาหลายครับ ตีนไก่นี่แบบว่า ตีนไก่แบบเปื่อย อืม อืม เอาอันนี้มาบ่เต็มสเต็ปด้วยนี่ อันนี้ปล่อยกันบ่คะ อันนี้จมบ่คะ สงสัยจะบ่นให้เราหรือเปล่า คือพวกมาเกลียฉัน ทำไมไม่ให้อาหารฉัน ไม่ เวลาอาหารของเธอน่ะคือตอนเช้า ไม่ใช่ตอนแลงว่ามันตอนเย็น เข้าใจตรงกันนะ อย่ามาเยอะ <laughs> อิ่มได้มัน เพราะว่า กินบ่เบิดนี่จักหน่อยไปต่ออีก มันนี่หยิบใส่ปอเปี๊ยะห้องท้องไปหลายแล้ว ห่อปอเปี๊ยะห่อไปหยิบไส้ไปค่ะ <laughs> จุ้ม